ยากูซ่าญี่ปุ่น ลอบค้า แร่นิวเคลียร์ข้ามชาติ นัดดูของในไทย ก่อนโดนสหรัฐล่อซื้อ คาดโดนจำคุกตลอดชีวิต สวัสดีค่ะ เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ไม่ได้เอามาจากหนังหรือว่าซีรีส์นะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องจริง มีทั้งยากูซ่า อาวุธ ยาเสพติด แร่นิวเคลียร์ และการล่อซื้อ และบางฉากของเรื่องนี้เกิดขึ้นในเมืองไทยด้วย และมีคนไทยเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยค่ะ ชาวญี่ปุ่นอายุ หกสิบ ปี ชื่อว่านายทาเคชิ เอบิซาวะ ย้อนกลับไปเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบ เขาไปติดต่อพ่อค้ายาเสพติดและค้าอาวุธ โดยบอกว่าเขาต้องการจะขายแร่นิวเคลียร์ เขามีเป็นจำนวนมาก อยากจะขาย อยากจะขายแร่ยูเรเนียม แร่ยูเรเนียมนะคะ สามารถเอาไปใช้เป็นเชื้อเพลิงในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ หรือเอาไปทำเป็นอาวุธนิวเคลียร์ก็ได้ มีการส่งรูปมาให้ดูด้วยค่ะ เป็นเหมือนก้อนหินสีดำๆ วัตถุสีดำๆ พร้อมกับเครื่องบอกปริมาณรังสี แถมส่งผลแลบมาให้ดูด้วยนะคะว่ามีแร่ยูเรเนียมและทอเรียมในก้อนหินสีดำๆเหล่านั้นจริงๆ ทีนี้พ่อค้าที่เขาติดต่อไปนะคะ บอกว่าสนใจ แล้วก็อ้างว่าตัวเองมีสายสัมพันธ์กับนายพลอิหร่าน แล้วก็บอกว่านายพลอิหร่านสนใจมากๆ แล้วก็ฝากถามว่าแร่ยูเรเนียมเป็นยูเรเนียมเสริมสมรรถนะขนาดไหน เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า เพราะว่ารัฐบาลอิหร่านต้องการจะซื้อแร่ไม่ได้เอาไปผลิตไฟฟ้าหรือว่าเอาไปใช้ในเชิงพลังงาน แต่ต้องการผลิตอาวุธนิวเคลียร์ ทาเคชิก็ตอบว่าคิดว่าน่าจะได้ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ต่อมาเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ทาเคชิก็เลยเสนอขายแร่ยูเรเนียมและทอเรียม ปริมาณ ห้าสิบ เมตริกตัน ในราคา หกล้านแปดแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองร้อยสี่สิบหก ล้านบาท แล้วต่อมาทาเคชิเสนอด้วยนะคะว่ามีแร่พลูโทเนียมมาขาย แล้วแร่นี้เนี่ยมีศักยภาพมากกว่าดีกว่ายูเรเนียมอีก ตรงตามความต้องการจะใช้ของอิหร่านมากกว่าด้วยซ้ำ ทีนี้นอกเหนือจากการพูดคุยกันเรื่องของการค้าแร่ยูเรเนียมแล้วนะคะ ทาเคชิกับพ่อค้าอาวุธก็ยังคุยกันเรื่องของการซื้ออาวุธด้วย เดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ทาเคชิก็ถามว่า เขาเนี่ยต้องการจะซื้ออาวุธอย่างขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน จรวด ปืนยาว ปืนกล และอาวุธอื่นๆได้ไหม จะเอาไปให้ชนกลุ่มน้อยในเมียนมา แล้วทาเคชิก็แนะนำให้พ่อค้าที่คุยกันเนี่ยรู้จักกับพรรคพวกของเขาอีก สาม คน การเจรจาก็ดำเนินไป จนกระทั่งเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพั พันยี่สิบสอง พ่อค้าก็เลยถามนะคะว่าเอาแบบนี้ได้ไหม ก็คือว่าเอายูเรเนียมมาแลกกับอาวุธจากอิหร่าน แล้วไปไปมาๆก็ตกลงกันนะคะว่าเราจะทำแบบนี้ พรรคพวกของทาเคชิค่ะ บอกพ่อค้าคนนี้นะคะว่าพวกเขามีทอเรียม สองสามสอง ปริมาณ สองพัน กิโลกรัม แล้วก็มียูเรเนียมกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัม สามารถผลิตเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ได้ ห้า ตัน แร่เหล่านี้อยู่ที่เมียนมาส่งรูปมาให้ดูด้วย แล้วพวกเขาบอกว่ามีตัวอย่างยูเรเนียมกับทอเรียมให้ดูด้วยนะ ในที่สุดก็เลยนัดเจอกันค่ะ ทาเคชิกับพวกก็มาเจอกับพ่อค้าคนนี้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในประเทศไทยที่จังหวัดภูเก็ต แล้วก็มีการให้ดูสินค้ากันนะคะ แล้วตัวอย่างนี้ต่อมาก็ถูกเอาไปเก็บเอาไว้ที่กรุงเทพ แล้วก็ทางการไทยในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสอง สามารถเข้าไปยึดแร่ตัวอย่างนี้ได้ที่สำนักงานแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร ทีนี้ประเด็นก็คือว่าพ่อค้าที่บอกว่าตัวเองเนี่ยค้าอาวุธค้ายาเสพติด จริงๆแล้วเป็นเจ้าหน้าที่จากสำนักงานปราบปรามยาเสพติดของสหรัฐหรือว่า ดี อี เอ ซึ่งเขาเนี่ยปลอมตัวมาแล้วก็แนบเนียนมากนะคะ เพราะว่าสามารถทำให้ทาเคชิ ซึ่งทางการสหรัฐเชื่อว่าเขาคือหัวหน้าแก๊งยากูซ่า คือหลอกให้ทาเคชิเชื่อสนิทใจเลยว่าถ้าเกิดว่าขายแร่ยูเรเนียมได้เนี่ยจะตกไปอยู่กับมือของนายพลอิหร่านแน่ๆเลย ทีนี้ทางด้านของสำนักงานปราบปรามยาเสพติดสหรัฐนะคะ ติดตามทาเคชิกับพวกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วค่ะ แล้วก็ในที่สุดจับกุมตัวได้ที่แมนฮัตตันที่นิวยอร์กเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสอง อีก สาม คนที่จับได้เป็นคนไทยนะคะ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยจับกุมได้แล้วก็มีการตั้งข้อหาเกี่ยวกับการค้ายาเสพติดและการค้าอาวุธ เพราะว่าทาเคชิและพวกต้องการจะเอายาเสพติดนะคะ อย่างยาบ้ากับเฮโรอีนไปขายในนิวยอร์ก แล้วก็ต้องการจะหาซื้ออาวุธให้กับกลุ่มต่างๆในเมียนมาและศรีลังกาค่ะ แล้วก็ต่อมาปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ ทาเคชิกับคนไทยคนหนึ่งที่ชื่อว่านายสมภพสิงหสิริ ซึ่งเป็นจำเลยร่วม ถูกตั้งข้อหาใหม่ว่าด้วยการพยายามจะขายแร่ยูเรเนียม มาดูการตั้งข้อหากันนะคะ อัยการสหรัฐค่ะ ตั้งหลายข้อหาเลยกับทาเคชิ เช่น สมรู้ร่วมคิดจะค้าแร่นิวเคลียร์ข้ามประเทศ สมรู้ร่วมคิดนำเข้ายาเสพติด สมรู้ร่วมคิดจัดหาขนย้ายและครอบครองขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน สมรู้ร่วมคิดที่จะครอบครองอาวุธ แล้วก็ถูกข้อหาฟอกเงินด้วย ถ้าผิดจริงอาจจะต้องติดคุกตลอดชีวิตนะคะ ส่วนคนไทยนายสมภพถูกตั้งข้อหาสมรู้ร่วมคิดนำเข้ายาเสพติดและสมรู้ร่วมคิดครอบครองอาวุธปืนถ้าผิดจริงก็จะต้องติดคุกตลอดชีวิตเช่นเดียวกันแต่ว่าทนายความของทาเคชิเขาบอกเลยว่าเดี๋ยวจะไปต่อสู้ในชั้นศาลจะชี้ให้ศาลท่านเห็นนะคะว่าทาเคชิไม่ใช่หัวหน้าแก๊งอาชญากรรมแต่อย่างใด แต่ว่าห้องแลบในสหรัฐค่ะออกมายืนยันนะคะว่าแร่ที่ยึดมาได้ที่เป็นตัวอย่างเนี่ยมีทั้งยูเรเนียมทอเรียมและพลูโทเนียมและพลูโทเนียมเนี่ยอยู่ในเกรดที่สามารถเอาไปใช้ทำอาวุธนิวเคลียร์ได้ เจ้าหน้าที่ของสหรัฐระบุเลยนะคะว่ากรณีนี้แสดงให้เห็นนะคะว่าพ่อค้ายาเสพติดและพ่อค้าอาวุธเนี่ยพวกเขาไม่สนใจชีวิตผู้คนเลย ส่วนตัวอย่างแร่นิวเคลียร์มาจากไหนมาจากผู้นำกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มหนึ่งในเมียนมาที่กำลังทำเหมืองยูเรเนียมอยู่ค่ะ ทาเคชิเขาเสนอเลยนะคะว่าให้ผู้นำของกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยขายแร่ยูเรเนียมผ่านเขาจะได้ไปแลกกับการซื้ออาวุธจากนายพลอิหร่านแล้วในคำฟ้องเนี่ยเขียนละเอียดเลยนะคะระบุถึงอาวุธที่ทาเคชิต้องการ ปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด ห้าพัน กระบอก เอ็ม สิบหก ห้าพัน กระบอกกระสุนอย่างละ หนึ่ง ล้านนัดเครื่องยิงจรวด อาร์ พี จี ห้าสิบ กระบอกขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ ยี่สิบ ชุดต้องการปืนครกปืนกลด้วย มีรายงานนะคะว่าทาเคชิอาศัยอยู่ทั้งในญี่ปุ่นและในประเทศไทยแล้วก็มีเครือข่ายค่ะทั้งในเอเชียยุโรปและสหรัฐอเมริกาแล้วก็ในเมืองไทยด้วย ทีนี้ย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะคะ ตอนที่ทาเคชิกับพวกถูกจับที่แมนฮัตตันที่นิวยอร์กเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ตอนนั้นก็คือโดนคดียาเสพติดกับค้าอาวุธก่อนแต่ว่าอัยการเนี่ยเขาระบุเลยนะคะว่าทาเคชิต้องการจะขายเฮโรอีนกับยาบ้าซึ่งเอามาจากกลุ่มชาติพันธุ์ในเมียนมาแล้วก็ต้องการจัดหาซื้ออาวุธให้กับกลุ่มชาติพันธุ์ในเมียนมาด้วยยาเสพติดจะเอามาขายในนิวยอร์กนี่แหละแล้วก็ส่งอาวุธไปให้กลุ่มต่างๆที่ต้องการนะคะ แล้วก็เหตุการณ์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนที่จะถูกจับกุมก็น่าสนใจค่ะเพราะว่าทาเคชิและพวกเดินทางไปที่โคเปนเฮเกนที่เดนมาร์กไปเจอกับพ่อค้าอาวุธแล้วพ่อค้าอาวุธเนี่ยเอาของมาให้ดูนะคะเสนอขายค่ะปืนสารพัดแบบที่ทาเคชิต้องการรวมถึงจรวดด้วยแล้วก็เอาภาพเอาคลิปวิดีโอให้ดูขีปนาวุธยิงจากพื้นดินสู่อากาศอย่างที่เขาเนี่ยต้องการจะซื้อคนขายก็บอกว่าเขาพร้อมที่จะขายให้แต่จริงๆแล้วคนขายอีกแล้วค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ปราบปรามยาเสพติดของสหรัฐร่วมกับตำรวจเดนมาร์กปลอมตัวมาเป็นพ่อค้าขายอาวุธนะคะแล้วในที่สุดทาเคชิก็ถูกจับได้ที่นิวยอร์กปี สอง พันยี่สิบสอง ค่ะ ในแถลงการของสำนักงานอัยการที่นิวยอร์กมีการขอบคุณนะคะหลากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ ทั้งหน่วยงานในสหรัฐอเมริกาเอง แล้วก็ที่อยู่ในต่างประเทศ รวมถึงประเทศไทยด้วยที่ให้ความร่วมมือ กระบวนการต่อจากนี้ค่ะก็คือการต่อสู้ในชั้นศาลของผู้ที่ถูกกล่าวหาต่อไป ก็ต้องมาดูกันนะคะว่าจะต่อสู้ว่าอย่างไรบ้างในชั้นศาลแล้วศาลท่านจะเชื่อหรือเปล่านะคะ เพราะว่าหลักฐานต่างๆค่อนข้างจะแน่นหนาค่ะ สวัสดีค่ะ